ลิตภัณฑ์ไม่ออกมาอีกนะ เชิญ
ไม่สามารถ โอนสิทธิ์ให้กับผู้อื่นนะครับ แล้วก็ผู้เพราะฉะนั้นเขาสามารถติดได้แค่ตัวนั้นตัวเดียวกับอีก2 product ที่เหลือนี่นะครับในหลักนะครับ โดยการให้คะแนนเนี่ย ซึ่งจะให้น้ำหนักที่มากที่สุดตามสภาพทั่วไป 30 ครับ แล้วก็ นโยบายและกำหนดติดตามผลตลอดเวลาที่ได้รับเครื่องหมายนะครับ รองเองนะครับ แล้วก็ยกเลิกเมื่อไปรับรอง
ครับ ถามฝ่ายเลขานิดนึง คำว่าผลิตภัณฑ์ของจังหวัดเนี่ย
ชื่อหัวข้อนะคะ ประกาศจังหวัด คำว่าเครื่องหมาย
ยังไง wording ไม่ค่อยถูกใช่ไหม ว่างั้นนะ ฝ่ายเลขาชี้แจงหน่อยได้ไหมครับไอ้ตรงนี้ว่า
ครับ
ไอ้กรณีอย่างนี้เนี่ย
ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพเนี่ยเรา ให้ของการ เรื่องสังคมนะครับ สภาพทั่วไปในตัวสภาพทั่วไปเองเนี่ยเราจะดูตั้งแต่บรรจุภัณฑ์ฉลากแล้วก็ของ ความเป็นมาตรฐานในหลาย ๆ เรื่องด้วยนะครับที่คณะกรรมการ
ยื่นขอจะต้องผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่เกี่ยวข้องใช่ไหมเนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่ง
คุณภาพเพราะว่าค่าโรงคุณภาพนี่มาตรฐานมีหลายเรื่องมากครับ ซึ่งอันนี้
ว่าเป็นข้อกฎหมายหรือเป็นมาตรฐานใหม่ที่เราสร้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เป็น
ใช้ตราสัญลักษณ์ก็คือที่อาจารย์ว่า แต่ไอ้ส่วนไอ้บรรทัดล่างเนี่ยดิฉันมองว่ามันเป็นการขยายความคำว่าตราสัญลักษณ์อะไร
แต่ว่ากรณีอย่างนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าฝ่ายเลขาก็คงตีความว่าไอ้ Best of Songkhla เนี่ยคือไอ้ตัวเนี้ยคล้ายๆ
นี้ด้วยว่าจะเกี่ยวกับ คณะกรรมการชุดนี้หรือเปล่า จริงๆ
คะแนนวัตถุดิบอาจจะถูกตกไปอะค่ะ คือเราอาจจะถ้าเรามีการประเมินคะแนน